หวัดดีทุกคน สวัสดีปีใหม่จ้า คุณยายคะไซเรนเฮดเขาอุ้มอะไรมาก็ไม่รู้ สวัสดีปีใหม่นะทุกคน นี่คือแมวของฉันเอง ชื่อว่าเหมียวซัง ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะ แล้ววันนี้ฉันจะให้เหมียวซังมาเป็นเครื่องเซ่นไหว้ให้กับเจ้าพ่อนาคี
เอ้ยส่งมันมาเลย
ไซเรนเฮดหยุดเดี๋ยวนี้นะนั่นมันแมวนะไม่ใช่อาหาร อ้าวไซเรนเฮดหายไปไหนโอ้
อร่อย
โอ้อย่างนี้ไม่ดีแน่ถ้าเกิดว่าเจ้าพ่อนาคีหิวแล้วก็ เขาจะต้องกินเราทั้งหมดรอยายตรงนี้นะยายจะไปช่วยไซเรนเฮด คุณยายคะ ตัวอะไรก็ไม่รู้มันโผล่มาจากท้องฟ้า โอ้ยมันสว่างมากเลยค่ะหนูแสบตา เออเออกลัวจังเลย ใจเย็นๆนะเด็กๆเดี๋ยวยายมารอยายแป๊บ อาปากสิจ๊ะอาปากเร็ว
อร่อย
สำเร็จแล้วฉันเข้ามาได้แล้วไซเรนเฮดนายอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหคุณยายเข้าไปในท้องของเจ้าพ่อนาคีแล้ว คุณยายเป็นอะไรหรือเปล่านะ ซูมเข้าไปในปากของมันสิ โอ้โหทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ในซอกปากของเจ้าพ่อนาคีแล้วดูโอ้โห ข้างในของเขาเนี่ย ดูลำคอของเขาดิไม่มีไซเรนเฮดอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย ไซเรนเฮด โอ้โหทุกคนเราทะลุไปที่ท้องของมันดีกว่า เฮ้ยมันมีหัวใจเต้นตุบๆด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเอ้ยตรงนี้เหมือนจะเป็นทางออกแล้วนะคะพี่ซีไม่แน่ใจนะคะว่าไซเรนเฮดเนี่ยถูกกลืนไปทางฝั่งไหนแต่พี่คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นหางค่ะเจอแล้วไซเรนเฮดอยู่ตรงนี้นั่นเอง ยายช่วยแมวผมด้วยครับ ใจเย็นๆนะไซเรนเฮดฉันจะดึงนายออกมาจากกระเพาะของมัน ไม่ไหวแล้วครับยายปล่อยให้ผมย่อยเป็นอาหารของเจ้าพ่อเถอะครับ ทำใจดีๆเอาไว้เอาล่ะฉันจะพาเธอออกไปเดี๋ยวนี้แหละ เธอคิดว่าคุณยายจะรอดไหมพิกกี้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเราต้องคอยดูต่อไปก่อนนะ แล้วนั่นอะไรนะ อุ๊ยแสงหายไปแล้วแต่ว่าเจ้าพ่อยังยืนอยู่ตรงนั้น เอ๊ะนั่นเป็นตัวอะไรนะ เฮ้ยทุกคนมันมีตัวประหลาดโผล่มาใหม่ตัวหนึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยขามันยาวมากๆเลยแล้วดูลำคอของมันสิคะลำคอของมันยืดยาวเหมือนคอของยีราฟเลยนะ โอ้โห ดูดูไปแล้วเนี่ยร่างกายของมันก็คล้ายๆกับยีราฟที่มีหลายขาเหมือนกันนะคะดูสิคล้ายไหมล่ะ อุ้ยมันพยายามเข้าไปโจมตีกับเจ้าพ่อนาคีของเราแล้วใครจะชนะล่ะเนี่ยทุกคนมันปล่อยแสงอะไรออกมาก็ไม่รู้นะคะ ดูเหมือนว่าเจ้าพ่อนาคีของเราเนี่ยจะสู้ไม่ไหวแล้ว
เอ้ย
เจ้าพ่อนาคีก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆแล้วเจ้าตัวนั้นไม่ใช่เจ้าพ่อนาคีซะหน่อย แล้วมันคือตัวอะไรอะ ไฮดราเป็นสัตว์ประหลาดในเทพของกรีกมีมาแต่โบราณแล้วลักษณะหัวของมันจะคล้ายกับงูอู้ แต่พี่ว่ามันคล้ายกับหัวของมังกรมากกว่านะทุกคนแล้วดูมันโจมตีอันนี้เดอะไรทุกคนใครรู้เมนบอกด้านล่างใต้คลิปแล้วโอ๊ยมาทางนี้แล้วแต่ทุกคนมันยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงด้านนู้น
เข้ามาจิเข้ามาเลยตัวไหนก็เข้ามาเข้ามาได้เสมอผมไม่กลัวพี่หรอกครับ
เอาแล้วเจอเว็บขาแค่หน่อยเป็นไง
เอ้ยพ่นไฟใส่ซะเลยนี่ไงเป็นไงรู้สึกอะไรบ้าง
การโจมตีของไฮดราเนี่ยร้ายกาจมากๆเลยมันสามารถพ่นไฟได้แต่มันก็ไม่สามารถเอาชนะเจ้าตัวบิ๊กบิ๊กของเทรเวอร์เฮอร์เดสันได้หรอก พ่นไฟ ดูสิทุกคนตายเรียบ ทั้ง Day สิบเจ็ดและ Day สิบแปดไม่มีใครรอดเลยแต่ว่าเจ้าตัวไฮดราก็ไม่ยอมแพ้โจมตีอย่างหนักจริงๆแล้วนะคะเจ้าตัวสีดำที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันชื่อว่า Day สิบเจ็ดซึ่ง Day สิบเจ็ดเนี่ยมันตัวสูงกว่าไฮดรานะคะทุกคนแต่พี่ซีทำการย่อส่วนให้มันตัวเล็กลงค่ะแล้วดู จะจะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้สู้ได้ชนะเฉย โอ้โหยังเก่งอะทุกคนสรุปแล้วตัวละครของเทรเวอร์เฮอร์สันยังเก่งเลย สุดยอดไปเลยอุ๊ยคุณยายยังไม่สิ้นชีพใช่ไหมคะฉันยังไม่ตายแล้วไซเลนเฮดล่ะคะกับแมวของเขารอดหรือเปล่าคะคุณยาย นั่นนะดิ มาละกันผมยังอยู่ขอบคุณนะคะคุณยาย เจ้าเหมียวขอบใจนะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ อุ้ยดูดิดูตรงนั้นดิ นั่นมันอะไรเนี่ยโอ้โหทุกคน มากันเป็นหมู่คณะเลยทำไมถึงได้เยอะขนาดนี้แล้วมีตัวบิ๊กๆอยู่ด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดว่า เอากองทัพของไฮดรามาสู้กับตัวละครของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฉันขอทดสอบอะไรบางอย่าง
ทดสอบอะไรอะไซเลนเฮด
นี่ไงฉันจะทดสอบยิงบาซูก้าใส่ไฮดราเป็นไงบ้าง เออ มันเด้งออกเฉยเลยอะ
ลำตัวของมันแข็งแรงดีจังเลยนะ เราไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย นั่นน่ะสินะฉันเริ่มหลงรักไฮดราแล้ว
ใจเย็นๆนะมันยังไม่จบดูทางด้านนั้นแหมมากันครบเลยทั้งเดสิบเจ็ดเดสิบแปดแล้วก็เว็บคราเคนอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะโอ้โหพวกมันเริ่มขยับแล้วพวกมันก็ต่อสู้กันโอ้ดูเจ้าเว็บคราเคนมันพ่นลูกอะไรออกมาก็ไปเต็มไปหมดเลยโอ้โห
คุณยายคะ ดูพวกนั้นสิมันกัดกินตัวเองด้วย แล้วการต่อสู้ครั้งนี้ใครจะชนะเอ้าเดสิบเจ็ดปิวไปแล้วทุกคน
แล้วดูแทนที่มันจะมาช่วยเว็บคาเคนมันไม่ช่วยเลย
หุยหุยแต่ว่าเจ้าตัวแม่ไฮดรานะคะพยายามเกณฑ์ลูกๆของมันให้เข้าไปหาเหล่าสัตว์ประหลาดของเทรเวลเฮเดอร์สันแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะ ไม่รอดแล้วล่ะนะแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนมันมีอีกตัวหนึ่งทุกคนรู้จักไหมตัวที่มีลำแสงที่อยู่บนฟากฟ้าน่ะเดี๋ยวพี่ซีจะทำการเสกเขาออกมานะคะมาดูกันว่าใครจะเป็นคนชนะ
ว่าเราต้องชนะอยู่แล้วไม่มีใครทำอะไรพวกเราได้หรอก <laughs> มามาดูกันว่าใครจะชนะนี่ไงมันโผล่ออกมาแล้วใครรู้บ้างว่าเจ้าตัวนี้ชื่อว่าอะไร
จริงๆพี่รู้นะแต่พี่อยากให้ทุกคนอะคุยกับพี่ในคอมเมนต์พิมพ์มาเลยว้าวตัวอย่างใหญ่ทุกคนมาดูกันค่ะว่าใครจะชนะ ดูการโจมตีของมันทุกคนมันเหมือนกับพยายามใช้หนวดของมันนะคะจัดการกับเจ้าไฮดราที่อยู่ข้างล่างแสงของมันเหมือนตีวงกว้างมากขึ้นเฮ้ยมันกางออกทำไมอะมันพ่นแสงออกมาไว้ทุกคนโอ้แล้วไฮดราจะรอดไหมคะเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยตายยกฝูงเลยสุดยอด
นี่มันอะไรเนี่ย โอ้เป็นการต่อสู้ที่ดีมากเลยครับผมถ่ายวิดีโอไว้หมดแล้วดูด้วยกันไหมจ้าสเลเดน่า
ไม่อะมันน่ากลัวเกินไป เฮ้ยฉันรับไม่ได้คิดดูเล่นๆถ้าพวกมันมาโจมตีพวกเราจะทำยังไงอะ
เอ้ยนานาสิอยู่เดี๋ยวนี้ไซเลนเฮดปวดหัวไปแล้วเนี่ย มันไม่มีใครมาโจมตีเราหรอกนะ โอ้คิดอะไรดีๆออกแล้วถ้าเกิดว่าฉันขยายร่างคุณยายให้ตัวใหญ่บิ๊กแล้วไปสู้กับมันล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน คุณยายครับเล่นได้เลยผมถ่ายวิดีโอไว้แล้วครับ
มาดูกันว่ายายแกรนนี่จะรอดหรือไม่
เฮ้ยหยุดนะโอ้ นี่ถามฉันสักคำไหมเนี่ย
ว่าแต่คุณยายอยู่ไหนคะเนี่ย
ฉันอยู่ตรงนี้
โอ้โห ละลายหายไปกับสายลมเลยทีเดียว